หลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ทรงเจิมเทียนรุ่ง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชา พุทธศักราช 2565 วันนี้เวลา 17:24 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ทรงเจิมเทียนรุ่ง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชา พุทธศักราช 2565 ณ ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง ในการนี้ทรงพระสุหร่ายและทรงเจิมเทียนรุ่งจำนวน 14 ต้น ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศไปจุดบูชาพระรัตนตรัย ถวายเป็นพุทธบูชา ณ พระอารามหลวง 6 พระอารามได้แก่ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม และวัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องในวันมาฆบูชา ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565